อาจารย์หริรักษ์สูตบุตรนะคะบอกว่า เพื่อไทยคว้างูไม่พ้นคอเล่นเกมเขย่าแบงค์ชาติคนที่ลำบากอ่ะคือแพทองธารเพราะว่าเมื่อนักข่าวตั้งคำถามเรื่องบาทแข็งบาทอ่อนเนี่ยนะคะ คือนายกต้องออกมาตอบ2รอบเนี่ยมันเรื่องน่าอายมากรอบแรกบนโพเดียมกลับเข้าไป40นาที ถึงได้รู้ว่าอุ้ยกูพูดผิดรอบสองตอนลงเดิมบันไดมาแก้ใหม่ รอบแรกฟังแล้วไม่มีใครรู้เรื่องเลย รอบสองเดินลงมาแก้ตัวดีขึ้นนิดนึง รอบสองน่าจะมีคนไปบรีฟบอกว่าที่พูดมันไม่ใช่ให้ไปพูดใหม่ นะคะแล้วก็ คุณแพทองธารเนี่ยอาจารย์หริรักษ์เนี่ยนะคะ ฟันธงลงไปเลยว่าเธอไม่พร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีทางวิธีพูดคำพูดที่เลือกใช้ไม่เหมาะเลยสำหรับคนจะเป็นนายกรัฐมนตรีเนื้อหาที่พูดก็แสดงให้เห็นว่าเข้าใจเศรษฐกิจพื้นฐาน แบบงูปลาปลา นักข่าวตั้งคำถามเรื่องเงินบาทแข็ง ก็คงเป็นเพราะมีรัฐมนตรีจากเพื่อไทย2คนออกมาเขย่า